จะเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังคำพุทธาเตือนให้อาวรณ์ จงมีผู้ดีไม่ไฟอ่อน เมื่อตอนถึงวันสิ้นลมปราณ
ไม่มีครั้งไหนเลยนะคะที่ร้องเพลงหนี้กรรมแล้วจะไม่นึกถึงครูสุรินทร์ ภาคศิริเจ้าของสำนวนเพลงค่ะเพียงแต่ครั้งนี้ลูกทุ่งภรตะคุณ Sumit Sachathep ผู้ได้ชื่อว่าเป็นศิษย์เอกคนหนึ่งของครูนะคะมาร้องเป็นต้นเสียงเลยแล้วก็ชักชวนให้ศิษย์ลูกทุ่งร่วมร้องหนี้กรรมในวาระสุดท้ายของครูร่วมกันค่ะเพราะสิ่งที่นึกถึงก็คือคำครูสุรินทร์นะคะในวันที่แต่งเพลงนี้ให้แล้วขอให้เชื่อว่าเพลงที่พูดถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษหรือเพลงธรรมะเหมาะกับ Sumit Sachathep มากกว่าเพลงรักทั่วๆไปอย่างที่ครูเคยแต่งให้คนอื่นและเมื่อเพลงออกสู่ผู้ฟังก็ดังจริงตามคำครูบอกละค่ะแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นด้วยเพราะว่าเป็นเพลงทำนองอินเดียที่ขึ้นต้นเพลงด้วยเสียงแคนค่ะ
ส่วนมากครูจะแต่งเพลงทำนองอินเดียเป็นเพลงรัก แต่พอฟังเพลงของผมแล้วแล้วก็ ผมอธิบายเนื้อร้องให้ฟังนิดหนึ่งว่าเกี่ยวกับธรรมะ ว่าคนเราเกิดมาจากไหนแล้วก็ไปไหนไม่มีใครรู้ครูบอกก็ขอเป็นเนื้อธรรมะหมดเลย แล้วผมบอกครูมันจะดีเหรอครูบอกก็เชื่อครู ก็สุดท้ายก็จริงๆเชื่อครูแล้วได้ได้ ชื่อเสียงขึ้นมาแล้วก็ก่อน จากไปสามวันยังรู้ว่าดีแล้วคุณพี่วรภาบอกว่าเพิ่งฟังเพลงนี่กรรมเมื่อกี้นี้แล้วคุณสุมิตรโทรมา ไม่ทราบว่าหลังจากนั้นตอนเช้ามาดูเห็นโทรศัพท์มาไลน์ว่าจากไปแล้ว ก็ น้ำตาไหลท่วมหน้าคิดถึงครูครูเป็นคนดีมากน่ารักที่สุด
ตะวัน ขึ้นที่โค้งเจียม สาดแสงพ้นเหลี่ยมภูผา
ครูสุรินทร์ ภาคศิริท่านเป็นคนที่มองขาดนะคะว่าลูกศิษย์คนไหนเสียงแบบไหนเหมาะกับเพลงแบบไหนค่ะแล้วก็ยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจากบทเพลงและสายสัมพันธ์ของครูกับศิษย์แต่ละท่านเห็นผ่านในงานสวดพระอภิธรรมด้วยเพราะว่าแต่ละคนตั้งใจมาเคารพคุณครูเลยนะคะและร้องเพลงที่ครูมอบให้อย่างตะวันขึ้นที่โขงเจียมค่ะจากน้ำเสียงของพี่เอ๋พจนานะคะหนุ่มนปขของคุณสุริยาฟ้าปทุมมาร้องนะคะแล้วก็รำลึกถึงครูเสมอค่ะว่าเป็นที่รู้จักในวงการลูกทุ่งได้จากเพลงของครูสุรินทร์ ภาคศิรินี่นะคะ แม้แต่คนที่ไม่เคยร้องเพลงครูมาก่อนอย่างเช่นพี่นุจรีศรีราชาก็มาร่วมรำลึกถึงผลงานบั้นปลายนะคะจำได้ดีว่าซาบซึ้งในความเป็นครูตั้งแต่ตอนมาร่วมรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนที่ออกอากาศทางไทย พี บี เอส ซึ่งมีครูสุรินทร์เป็นคนสำคัญใช้ความรู้ที่มีอย่างเจนจัดในวงการลูกทุ่งค่ะขับเคลื่อนรายการนี้ร่วมกับไทย พี บี เอส มาโดยตลอดค่ะ
ต้องยกย่องให้ท่านเป็นสุดยอดจริงๆของวงการลูกทุ่งอะนะคะ แล้วพี่เองก็ได้มีโอกาส เอ่อพอท่านมาเป็นพิธีกรทางช่องไทย พี บี เอส ใช่ไหมคะ พี่ก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ในช่วงของเอ่อเทปนั้นน่าจะมีพี่ลุงสุริยาพี่หนิงจอมขวัญกัลยาแล้วก็พี่เองด้วยเอ่อในเรื่องของหมอทำขวัญนาค
ครูสุรินทร์ครูไพบูลย์บุขันครูพงศักดิ์จันทร์ขาเนี่ยท่านมีความสามารถแต่ท่านท่านติดดิน ท่านติดดินเป็นมีมีเมตตาธรรม แล้วก็ให้ด้วยให้ด้วยความเต็มใจเป็นผู้ให้ ครูท่านเนี่ยมีเขาเรียกบารมีทานเยอะช่วยเหลือศิลปินเก่าๆรวมทั้งผมด้วยให้กลับมาให้ให้แฟนเพลงได้เห็นได้เจอ ได้พบว่าเออคนนี้ยังอยู่นะยังร้องเพลงอยู่นะ คนนี้ตัวนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยทาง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 ไทย พี บี เอส ได้ได้นำเสนอ
ทางศูนย์สื่อศิลปวัฒนธรรมของไทย พี บี เอส ก็คงจะมีแผนที่อาจจะผลิตสารคดีและ อื่นๆที่จะ ทำให้เรื่องราวของศิลปินคุณครูเพลงทั้งหลายนะคะได้ยังมีโอกาสที่จะได้ถ่ายทอดผลงานหรือคุณค่างานของท่านอย่างต่อเนื่องค่ะคงมีกิจกรรมหรือมีสื่อขยายผลอื่นๆที่จะทำให้คุณค่างานของคุณครูสุรินทร์เองและคุณค่างานของศิลปินต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสถ่ายทอดสืบสานมากขึ้นค่ะ
นี่ก็เป็นคำยืนยันจากผู้บริหารไทย พี บี เอส นะคะ ย้ำว่ารายการสารพันลั่นทุ่งบางเขน ในวันที่ไม่มีครูสุรินทร์ภาคสิริรายการเรายังมีต่อไปนะคะ ในแบบที่จะให้พื้นที่กับคนลูกทุ่ง เพราะว่าศิลปินและครูเพลง สร้างสรรค์ผลงานกันด้วยความสามารถค่ะ เช่นครูสุรินทร์ภาคสิริเป็นที่ยกย่องว่ามีผลงานประพันธ์เพลงที่มีคุณค่าไว้มากมายจริงๆ เกือบพันเพลงนะคะคุณผู้ชม เป็นเจ้าของรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน เป็นศิลปินมรดกอีสาน แล้วก็รางวัลท้ายๆในชีวิตของครูนะคะ ก็คือรางวัลนาราธิปพงษ์ประพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ยังไม่มีโอกาสได้มอบถึงมือครูเลย เพราะว่าติดเรื่องโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ อ่ะก็ไม่สามารถจัดงานเชิดชูเกียรติให้ครูได้ค่ะ ก็เลยมามอบให้กับครอบครัวแทนในงานนี้ เพื่อบอกว่าครูคือนักเขียน คือครูเพลงที่เป็นเพชรเม็ดสำคัญของวงการด้วยค่ะ